อาจารย์เคยดู อาจารย์แดงสอนธรรมะไหมครับ
คุณน่ะคือศาสนา ความเป็นอรหันต์หรือศาสนาหรือจิตใจหรือพุทธะมันคือ คือจิตนะครับ หรือชีวิตที่นิ่งเงียบของคุณนะครับ ผมไม่ใช่คำบอกเล่าของใคร หรือคลิปที่คุณไปดูนะมันโง่มันควายควายควายมันบ้า
เมื่อวาน เมื่อวานไปโรงเรียนไหนมาไม่แน่ใจนะเขาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นญาติกับอาจารย์แดงไหมครับ
ไปดูทำไมอ่ะ คุณไปรู้ว่าคนนี้เป็นเณรอายุเจ็ดขวบสิบขวบเป็นอรหันต์ เด็กตัวเล็กมาปฏิบัติธรรมก็เห่อตามกันไป เด็กอนุบาลเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เด็กปหนึ่งปฏิบัติธรรม ใส่ชุดขาวนั่งหลับตาพริ้งคนไทยก็ชอบดู ดูไปทำหีควยก็ไม่ได้เฮียอะไรแค่อยากจะดูจริงไหม แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยอรหันต์ประจำประเทศไทยเนี่ยมีมาไม่รู้กี่ร้อยองค์แล้วบันทึกชื่อไว้หมดเลยคุณเชื่อได้ไงอะ
ผมไม่ได้เป็นญาติกับเขาอะนะแต่ถามว่าเคยฟังไหมเคยติดตามผลงานแกก่อนเมื่อหลายปีก่อน
Okay.
แล้วอาจารย์แดงนี่แรงกว่าอาจารย์เยอะนะ อย่างอาจารย์เนี่ยคำบางคำที่อาจารย์แดงพูดเนี่ยจะยังไม่กล้าพูดนะ คำหลายคำมากที่อาจารย์ฟังแล้วโอ้โหแต่ฟังแล้วขำนะแกพูดขำดีนะแม้มันจะดูเป็นคำหยาบแต่ก็คำที่แกพูดมันก็ขำดีฮาดีอาจารย์ไม่ถือสาอะไรแกเลยรู้สึกแกเป็นคนแก่ที่น่ารักดีด้วยซ้ำสอนธรรมะสไตล์อะไรนะกระตุกจิตกระชากใจใช่ไหม มันสุดยอดดีเหมือนกันนะ
ถามจริงไปดูทำเหี้ย นะดูทำต้นตีนอะไรเนี่ยยกตีนให้ดูดูดูทำเหี้ยอะไร คุณจะโกรธผมนะดูไปทำเหี้ยอะไร มันไม่ได้สอนเหี้ยอะไรมึงมึงไปนั่งดูคำบอกเล่าที่คนบอกว่า คนนู้นคนนี้เป็นอรหันต์ดูไปทำเหี้ยอะไรแล้วมึงได้อะไรได้มันใช่ไหมนี่เราเรียกโง่ไม่ชัดเจนกับตัวเองตายไปตกนรก คุณเลยเป็นอรหันต์แค่นั้นเอง
บางทีอาจารย์เออแอดมินบาง นัดอาจารย์เจออาจารย์แดงหน่อยสิวะกูอยากจะ featuring กับเขาสักทีหนึ่งเหมือนกัน อาจารย์แดงแกชอบพูดอีหีควยๆอะนะ แกชอบพูดมากมาเนี้ยจะยกตัวอย่างไม่ได้ด่านะถ้าด่ามันจะเป็นคำหยาบทันทีอันนี้พูดเฉยๆยังไม่นับว่าเป็นคำหยาบอาจารย์ชอบมากอาจารย์อยากจะเอากระโถนไปวางเหมือนกันบางทีแกชอบเด้าควายอย่างเงี้ยเด้าตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะ อาจารย์อยากเอากระโถนไปแกเด้าเหมือนกันนะบางทีนะ แล้วประเด็นคือกระโถนปากมันกว้างเขาเลยเนี่ย แหมอยากเจอแกตัวเป็นสักทีหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์แดงนะ มีโอกาสนัดได้เจอกันหน่อยนะแกยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ป่ะไม่หลังๆมาเนี่ยจะไม่เห็นแกเลยไง ก็ไม่รู้ไงเมื่อวานยันตะยังตายเลยอ่ะรู้จักยันตะป่ะ โอ้ยเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักยันตะเว้ย ยันตะเขาเคยเป็นพระดังในสมัยยุคก่อนๆตรงนี้แล้วตอนหลังมาเหมือนเขาเป็นคล้ายๆทรงฤาษีที่ไว้หนวดไว้เคราผมยาวๆเมื่อวานเขาออกข่าวกันทั้งประเทศว่ายันตะอายุเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสี่หลับหลับหลับตายไปเฉยมั้งเขาเคยโดนคดีเกี่ยวกับเรื่องการ พรากผู้เยาว์หรือไปมีเพศสัมพันธ์อะไรสักอย่างกับผู้หญิงเนี่ยก็ต้องอาบัติปาราชิกก็คือขาดจากความเป็นพระเขาก็เลยถอดผ้าเหลืองไปนุ่งผ้าเขียว เขาก็เลยเรียกสมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีคนอันนี้อาจารย์ไม่ได้ว่าท่านนะมีคนในสังคมเขาก็พูดกันเพราะว่ามันเป็นกระแสที่คนเนี่ยเชื่อแล้วก็คณะสงฆ์ในยุคนั้นเนี่ยก็ปรับอาบัติปาราชิกกิจขาดจากความเป็นพระว่าเขาเนี่ยเสพเมถุน เขาชื่อยันตระใช่ไหมไอคนในโซเชียลก็ไปเรียกเขาว่ายันตะเบส ไม่ใช่ยันตระเออมันยันเหมือนกันไงเขาก็ไปเรียกแบบนี้อันนี้อาจารย์จำเขามาพูดให้ฟังนะไม่ใช่พูดเองนะมันยันยันเหมือนกันไงอันนึงยันตะอันนึงยันตะเบสไง ตอนแรกจะก็งงอะไรวะยันอะไรของมันวะอ๋อที่มาที่ไปมันมาจากตรงนี้ก็คือเขาเหมือนไปมีเพศสัมพันธ์กับคนเยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้กูเล่าให้ฟังเฉยๆนะ และทัวร์ก็ไม่ต้องมาสารแหนลงกูเลยไอ้พวกลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายอะนะ
Okay.
อันนี้แค่เล่าให้ฟังไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามท่าน
เอาละครับตรงนี้ผมก็คงขอเอ่ออยู่ไว้แค่นี้ก่อน
ครับผมก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็งดดราม่าเนาะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับหลังจากที่ทางช่องเองนะครับก็ทำข่าวเครียดๆมาเยอะแล้วนะครับเออจริงๆก็อยากให้สองท่านแบบลองมาเจอกันอยู่นะครับลองมาแบบเอออาจจะจัดคอร์สเล็กๆนะครับเป็นการสนทนาธรรมนะครับหรือว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับในสไตล์ของแต่ละท่านนะครับผมคิดว่าคงน่าจะคงน่าจะมันน่าดูนะครับผมโอเคครับผมก็ฝากติดตามรับชมช่องของผมด้วยนะครับใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับใครที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับสวัสดีครับ